สวัสดีครับผมชาติครับอ่ามาต่อกันนะครับคลิปนี้จะมาปาดบ่านะครับจะมาปาดบ่านะครับฝาสกูปปี้ที่เราเปลี่ยนหลอดไปนะครับมีดแรกก็เป็นมีดสิบห้าองศานะครับ การที่จะปาดบ่าให้อยู่นะครับให้สนิทโดยที่ไม่ต้องบดนะครับก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างนะครับเครื่องมือของเรานะครับเครื่องมือนะครับแกนปาดคอจับเครื่องมือทุกอย่างนะครับแบบของเรา รวมถึงมีดปาดนะมีดปาดโดยเฉพาะสี่สิบห้าต้องเป็นสี่สิบห้า เป๊ะๆนะครับไม่ใช่ว่า เอ้ยสี่สิบหกคลาดเคลื่อนไปนะครับรับมีดมาไม่ใช่หน้าสี่สิบห้ามันก็ไม่อยู่นะครับมันก็ไม่อยู่รวมถึงการเจาะตำแหน่งของ อ่าตัวใส่มีดด้วยนะครับมา มาเดี๋ยวเรามาปาดกันเลยนะครับมีดสิบห้าก่อนเลย อันนี้ปาดได้เสียก่อนนะครับ รอบเร็วรอบช้ากินหนักกินเบาแล้วแต่เรานะครับ เครื่องเรารับใหม่ไหมแค่นั้นเอง ปึ๊บเสร็จแล้วนะ สิบห้าผ่านไป อันนี้มีดเริ่มไม่คมแล้วนะครับเริ่มปาดไม่เงาแล้ว เดี๋ยวรับใหม่นะครับ ปึ๊บ ต่อไปก็เป็นหกสิบองศาครับนี่สิบองศา เหมือนเดิมคลิปนี้จะไปไวหน่อยนะครับ เนื่องด้วยเวลากระทันชันชิดนะครับ ภารกิจหลายอย่างเหลือเกิน อืมปาดแค่ให้มันประจบกันนะครับ หกสิบกับห้าองศานะครับ อ่าเมื่อปาดหกสิบองศาได้แล้วนะครับที่มันประกบกันก็วัดนะวัดมุม วัดมุมเพื่อหาระยะนะครับเพื่อหาระยะว่ามันได้หรือยังนะครับ ปึ๊บวัดมุมมาเทียบกับใบวาล์ว เมื่อได้แล้วก็ไม่มีอะไรนะครับลง สี่สิบห้าองศาเลย อยู่ไม่อยู่ขึ้นอยู่กับมีดตัวนี้แล้วนะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วง่ายไหมแค่นี้เองนะครับแค่นี้ นะครับในการปาดบ่า ถอดแกนปาดได้เลย นี่ ยังไม่เสร็จหรอกอันนี้สี่สิบห้ายังแคบอยู่นะครับตามที่จริงจะปาดกว้างกว่านี้ อันนี้ปาดนิดนึงเพื่อที่จะเช็คดูก่อนนะครับว่าสี่สิบห้าอยู่ในระยะที่เท่าไหร่ก็แต้มเมจิกที่ใบวาล์ว เหมือนเดิมนะครับแต้มเมจิกที่ใบวาล์วแล้วก็ใส่วาล์วเข้าไปดู หมุนวาล์วดูจืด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 อย่างนี้นะครับ เคาะเอาก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นรอยนี่เราก็เช็คดูว่าอยู่กลางใบหรือยังโอเค ถ้ามันกลางแล้วโอเคเราก็ปาดสี่ห้าซ้ำแค่นั้นเองนะครับ ก็มันก็จะกว้างให้เท่ากับตัว หน้าใบวาล์วและหน้าสี่ห้าให้มันกว้างเพิ่มมาอีกนิดนึงครับเนี่ยอีกประมาณสัก ศูนย์จุดสอง นะครับ นี่ง่ายไหมนะครับไม่ถึงสามนาทีด้วยซ้ำปาดบ่าประมาณนาทีหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็เสร็จแล้วนะครับฝากไว้เท่านี้นะครับในการปาดบ่านะครับชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยคลิปหน้าจะไปทำอะไรก็รอติดตามชมอีกที อี พี นี้ขอไว้เท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมช่างอัฐ วาซาบิสวัสดีครับ